แล้วเอกอ่ะเอกอยู่ไหน
เอ้ยฝั่งนู้น
ลงมากันลงมา
ลงแล้วพี่ฝั่งนู้น
ไม่รู้ไง
เขาบอกฝั่งนี้ กลัวจกลงน้ำจบไปเหี้ย
ฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้
เอ้ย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 ป้าอย่าตายละป้า
กูอยากได้นี่กูอยากได้
เรียกกูเหลือครึ่งหลอดแล้วพี่
ทำไมอ่ะ
จมน้ำ
ไอ้เหี้ยกูว่าไปอย่างนี้ตายร้อยว่ะไอ้เหี้ย
ไม่ตายไม่ตาย
ตายร้อยชัวร์เลย
มาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนเอ้ยรถมันขี่ผ่านน้ำด้วยเหรอวะเจ๋งว่ะ กูเพิ่งรู้
รถที่ผ่านน้ำได้เหรอรถที่อะไรวะ
รถกระบะติดถังสองถังเนี่ย
กูจะไปรู้ไหมเนี่ย
โคตรเหมือนเรือ ไอ้กากเล่นมัน
ไอ้เหี้ยมันมาแล้วมันมาแล้วไอ้กั๊ก เอ๊ะ
เอกขับมาก่อนเพราะกูโดนลุมกระทืบตายห่าหน่อยวิ
เออกำลังไป
มาแล้วเฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ย
มาดิมาดิมาดิ เฮ้ยหมัดเหี้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ
มาเดี๋ยวไอ้กระสุนมาแต่ไกลเลยไอ้เหี้ย
หมัดพ่อมึงอ่ะหมัดพ่อแม่มึงอ่ะไอ้เหี้ย
อะไรก็มาไงก็ทักทายเฉยๆเนี่ย
ก็ใช่เหี้ยล่ะ
ไม่กล้ามีมันไม่กล้ามีไอ้กั๊กมันไม่กล้ามีรถมันใหญ่กั๊ก
แล้วเราเหลียวดึงเชิง
เออรถมันใหญ่
เฮ้ยกูยิงไม่ได้ไอ้ปาร์ค ตัวยิงวะยิงไม่ได้
มึงไปเอาคันนู้นไหม เหี้ยมันไล่ยิงมามันไล่ยิงมา
ไอ้ปาร์คเป้ากูไม่ถึงมาหน้า
เอ้ยกูทำไงมันไล่ยิงมามึงจะหันหน้าใส่มันเหรอ
แล้วรถเราไม่มีเกาะไม่มีเหี้ยเลยรถโล่งๆอ่ะที่
ไอ้ก็ไม่มีเหี้ยอะไรเลยรถโง่ๆเนี่ย
บีบแต่บีบแต่บีบแต่หนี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 
ขับขับด้วย
หนีหนีหนี
มันไม่ทันรถมันไม่ทันรถมันไม่ทันเว้ยรถมันใหญ่เว้ยรถมันใหญ่เว้ย
เนี่ย
ยาฮ
วายู
เอ๊ะเอ๊ะเห็นนี่ไหมเห็นนี่ไหม
เวียดไอ้เหี้ยเอกเราเอกนะไอ้เหี้ยช่วยเอกก่อน ไปจุ๊บปักปักปัก มึงขับไปเพื่อน
ไป
เอ้ยเหลือเดียวแล้วจะตายแล้ว
ไม่ได้กั๊กมึงต้อง F ค้างมึงต้อง
เพื่อนทำไมก็ไม่ได้เพื่อน
F ค้างกั๊กมึงต้อง F ค้าง ลงก่อนลงก่อน แล้วมึง F ค้างมึง F ค้างมึง F ค้าง
เอ๊ะ
ไอ้มันมาแล้ว
เฮ้ย
นี่ เวลาเฮ้ยติดต้นไม้เวลามึงยิงคนปืนก่อนกั๊ก เอกมายิงมาเลยเอก
เฮ้ยกูยิงไงอ่ะ
ซ้ายยิงซ้ายยิง
ขี้ขวาขี้ขวาขี้ขวาเลยก่อนมันซูม scope
โอ้โห
เฮ้ยมึงขับหน่อยเฮียโดนกู
อะไรอ่ะ ยิงคนไงยิงคนอ่ะยิงคนยิงปืนไม่คนขับอ่ะ
มันไม่โดนกูพยายามอยู่
เออยิงไปก่อนยิงไปก่อน ไปไหนอ่ะ
เพื่อนขับไปตรงนี้ดิขับไปตรงนี้ อยากได้อาวุธใหญ่อะขวา
เปลี่ยนหน่อยครับ
ฮะ
ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนรถเหรอ เปลี่ยนคันไหนอะ
โอ้ยมันแต่งจุ่มไอ้เหี้ย
เวลาส้มเว้ยเก็บผลไม้ส้มเว้ย
กันขอคมคมไว้กัน
มันเอาอาวุธใหญ่มาเหรอวะ ชิบหายแล้ว
มาแล้วมันมาแล้วไอ้ ขึ้น
คันนี้
ย้ายเร็วเร็วเร็วด่วนด่วนด่วน F ค้าง F ค้างนะมึง F ค้างนะมึง F ค้างนะ
โอ้โหแล้วกูอย่างโล่งเลยเฮีย
เขาไม่เขาไม่ขนาดนี้
สวยสวยกักสวย สวย สวย สวย
เอา area ป๋าเข้า area ก่อน มึงอย่าสู้กับมารถแล้วกาก
ไอ้เหี้ยมันชนรถมันแรงให้ทำไงอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮียกูตายกูตาย ไอ้เฮีย นี่ไงแล้วกูล็อกหลบฮึบ ฮึบไอ้เหี้ย
ตาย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 เข้าวงเข้าวงเข้าวง
ไอ้เหี้ยป่ารถแม่งหล่นไอ้สัส
เข้าวงแล้วเข้าวงแล้ว
แล้วนั่งพีคความไอ้เหี้ยกูรั่วแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ยังไม่โดน
เอาไปจริงแหละเพื่อน
เตอร์ดิว่า100% อ่ะเอาไอ้เอกไปจากแหก
กูขับเรือ กูขับเรือกูขับเรือ
เอาไอ้เอกไปจากหอดิ
กูขับเรือกูขับเรือ
เล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็น
เอาไอ้เอกไปจากหอจริง เอกมึงย้ายทีมไปอยู่เรือดิ
มันเปลี่ยนหน้ากากมาได้เหรอ
เอกกด เอกเอก
เอกมึงย้ายทีมก่อนมึง
เอกวิวทีมเห็นวิวทีมไหมวิวทีมแล้วเลื่อนไปฝั่งไอ้เหี้ยกัก
ไปขับเรือนู่น
โบ๊ทเหรอ
เออโบ๊ทอะโบ๊ทอะ
เออไปขับเรือไป
แล้วไงต่อ
ก็เลื่อนไปสิเลื่อน
จอยทีมเหรอ
กดจอย
ไปสิแล้วก็จอยทีม เออนั่นแหละ
เออสวย
ครั้งมาเรามาโชว์พลังดีกว่า
กูว่าเละ เราชิวเราขับเรือเราชิวสุดแล้วขับเรือ
เฮ้ย เออเรา ให้มันรู้ว่า128เป็นไงปะ
ยาวอ่ะ
เราดูเลยเมื่อวานแม่งยังตกความกันอยู่เลยคนเล่นเป็น <laughs>
ก็ มันไม่มีไงมันไม่มีห้องห้าไงมันไม่มีห้องห้าไง
ว่า กูเปิดโดดไอ้เหี้ยงงจัดกดดิกดดิกด
มันไม่มีห้องห้าไง
เขามีในห้องสามครับในห้องเนี้ย
เลยดิ กดเลยดิกดเลยดิ
เอาไหมล่ะห้องสามห้องห้าไหมล่ะ
มาดิมาดิมาดิ
ไม่มึงอะกด
เดี๋ยวจะ
ready ก่อน
ไม่
ใคร
โดนช็อตฟิลช็อตฟิล
ใคร
มึงอะ
มึงอะ
ว้ายช็อตฟิลช็อตฟิล
เออเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้
ถ้า กักไม่ทักเมื่อกี้เพื่อนหลุดแล้วนะ
เออรออะไรอ่ะเกือบแล้วห้องสี่อ่ะโดนกูหมดอ่ะ
หลุดติดคอมแล้วนะ ห้องสี่ใครมึงไปต่อยใครห้องสี่อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันกูต่อยมั่วหมดอ่ะ
ไอ้ป้าก็อยู่ห้องหก
ไอ้สวัสดิ์ปั๊มขับดีเฮียขี้เกียจขับ
โคตรจัดอะ
เดอะโค
ยากเหรอ
กูต้องจอดแล้วก็ขโมยคือต้องยิงอ่ะเอาง่ายๆอ่ะรอพวกมันมาป่ะค่อยลง
เดี๋ยวกูขับเองกูขับเองกูขับเอง
เออเออก็ค่อยยิงค่อยๆยิงไป
แต่มันยิงแล้วอ่ะมันยิงแล้วอ่ะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ไปไหนวะ
อาวุธ
มันยิงมึงก็
ตรงนี้เหรอ
อาวุธอะไรปะ
บินขึ้นสูงสูงสิอีเอ๋อ
เดี๋ยวมึงเตรียมยิงนะเอก
ไม่กูจะลงจอดไปยิงอ่ะ
กูขับเรืออยู่
เฮ้ยเย็ดแม่
แล้วก็ศูนย์อ่ะมันให้ปะ
ไอจุ๊บตาย100%
มันมึงสักมึง
แล้วกูจะตายปะ
ไอ้ป่ามึงก็บินสูงกว่านี้ไม่ได้หรอ
scroll เมาส์ scroll เมาส์ scroll เมาส์ยิง
ไม่กูจะจอดกูจะจอด
วะ มึงก็อย่าเพิ่งจอดิมันยังไม่รู้
ตายแน่กูตายแน่
SMG เหรอ
เจนครับเฮีย
เออ
มาก่อน มาก่อนเดี๋ยวจุ๊บ
กูจอดละ
กูต้องเข้าไปเรือใช่ป่ะปะ
เดี๋ยว ใช่
ถืออาวุธเลยปะ
ถือไปเลย เดี๋ยวเราเข้าเรือคันนี้เห็นป่ะเรือคันนี้ป่ะ ลงเลยเพื่อนขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
แป๊บนึงนะ
กูจมกูจม
<laughs> กด G X ขึ้นมา
กด S กับ
เรียบร้อยสวย
เฮ้ย
Shift
เรียบร้อย
กด S กับ Shift ขึ้นกด
แล้วมัน
F กับ S S S กับ
กดอะไรนะ
Shift ขึ้น
แล้วทำไมกูดำน้ำอ่ะ
S Shift ไง
เอ็ดขึ้นเอ็ดขึ้นเอ็ดเอ็ดเอ็ด shift ขึ้น
เอเชฟขึ้นอ๋อโอเค
เออแล้วมึงก็ไปตรงที่มีแบบราวบันไดอะไต่ขึ้นมา
ตกใจ บันไดแล้วไงต่อ
เก็บจุดเขียวเก็บจุดเขียวกันให้หมดด้วยนะ
กูยิงคนก่อนค่อยเก็บ
เออมายิงกูมายิงกู
ยิงมาดิมึงก็ยิงมาดิ
ขอเติมเลือดหน่อย
กด M กด M อะ
แน็กไง กูว่าเล่นด้วยกันดีกว่าวะไอ้เหี้ย
จริงครับเฮียผมก็ว่างั้นแหละเฮียว่าไงผมว่างั้นอ่ะ
ยิง ไอ้ยิงกูวะขวด
ปั๊มยากเหรอนะเฮีย
เออเป็นที่อะไรอะติดฮอคุยวะ
มึงมาเล่นด้วยกันดีตรงไอ้กลางเนี่ยไอ้เหี้ย
ให้กูใช้เมลอะไรสมัครวะ
เอกมาเล่นด้วยกันดิเอก
เออนี่เติมเลือดอยู่เฮ้ย
เดี๋ยวตายนะเว้ยชีวิตนี่ไม่ชีวิตนะเว้ยเอกตายแล้วจบนะเว้ย
เอ้ยมึงรอเอกก่อนดิไอ้เหี้ยมึงรอเอกก่อนดิ
อุ้ยเฮียกูแตกเลยมันแต่มองไอ้เอกเอกอยู่ไหนเนี่ยไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยกาก
เรียบร้อย
กูลืมมองจอตัวเองไอ้สัตว์
โอ้ กาก
เพจอัพเพจอัพเพจอัพเลยเพจ
พอเลย
เฮียกูแต่มองไอ้เอกไหนวะเอกกูหายเอกอยู่เนี่ยลืม
อัพเลย
กูสาดเคลียร์ชั้นบนหมดแล้วไอ้เหี้ย
มองไอ้เฮีย
ยังเออ
ถือแล้วถือแล้ว
กระสุนดูยังไงวะ
นี่ไงกูลงแม่งไอ้เหี้ย
เติม ตาย ตายเลย โอเคไม่ตายเฮียจุบตายเรียบร้อยอีจุบแห้ง
ข้างล่างเคลียร์ข้างล่างเคลียร์ ข้างล่างเคลียร์เพื่อน
จุ๊บอย่าวิ่งชนใบพัดนะจุ๊บ
เฮ้ยจุ๊บจุ๊บเฮียจะตายแล้ว
ตามมาตามมาอย่าค่อยเล่นนะอย่าค่อยเล่นเราค่อยๆเคลียร์ข้างล่าง
ไปจุ๊บปั๊มก่อนจุ๊บกูโคมให้
เอกมีคนอยู่เอกเห็นไหม
วันหนึ่งพันปาก
ครบยังไงให้กูโดนยิงไว้เหี้ย
ทำไมแมปมันขึ้นว่ามีคนไว้อ่ะอยู่ชั้นสองเหรอ
ไม่รู้มากมองไม่เห็น
ชั้นสองชั้นสองชั้นสองหมดเลย
โอเค
เก็บไอ้สีเขียวๆด้วยนะเว้ย
ปั๊มของก็ได้เอา save ก่อน ไปแล้วกูแบกกูนำ
จุ๊บเล่นเล่นด้วยกันดิจุ๊บ
ไม่เจะเข้าไปเก็บเกาะ
ไปเลยไปเลยคุณเล่นกับมึงเนี่ยเก็บไอ้เขียวๆเนี่ย
เออลงจากข้างหลังเอ้ยยิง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  หมดยังวะข้างล่างมีอีกอะ
เฮ้ยมันมีเก็บมันมียาให้เก็บเลยเพื่อน
เก็บดิเก็บเลยเดี๋ยวกูหายิงคนให้
เฮ้ยรอกันดิเฮียไปพร้อมกันดิ
มีทางซ้ายมีคนเว้ย
อุ้ยจุคมอุ้ยจุคม
ข้างหน้ามีป่ะจุ๊บข้างหน้ามีให้เก็บป่ะเก็บดิ
ไม่มี
ออกนอกอีกปะเราไปข้างนอกไปนี่เมื่อเคลียร์แล้วมั้ง
อยู่ไหนเอ้าไม่มีพ่อมึงอ่ะเบลเลอร์เลย
เดี๋ยว
เออมึงก็เก็บดิ
เฮ้ยข้างล่างเคลียร์นะข้างล่างเคลียร์นะใต้เรือเคลียร์นะ
ไม่เออปั๊มกรอบกูปั๊มกรอบก่อน
เน้นเขียว เน้นเขียวๆอ่ะเน้นนั่นเขียวๆอ่ะ
ก่อนสีน้ำเงินปะ
ใช่ใช่
ปั๊มยังไงวะ
ระวังระวังข้างเรือปาร์ค
M Armor เหรอ
เออ armor อ่ะไม่เป็น
เออเคลียร์ฮออ่ะกูเคลียร์ฮอก่อนดีกว่ากูเคลียร์ฮอก่อนดีกว่าเล่นง่ายๆไอ้เหี้ย
snack อ่ะกดเป็น armor เว้ย
จุ๊บยิงตัวข้างหน้าหน่อยดิ
มีคนยิงเหรอวะทำไมมันอยู่ชั้น
เอาละ
มันต้องซื้อเหรอวะ
สองชัวร์เลย ถ้าต้องซื้อใช้เงินซื้อ
ไอ้จุ๊บ กูเคลียร์ฮอให้
<laughs> มึงเกลียดที่อะไรของมึง
ไอ้ยิงไม่โดน
ไม่มี RPG เหรอไอ้สัตว์
ไอเอกปิดวีซีวิตามินซียังอ่ะ
เพิ่งอยู่เพิ่งตั้งใจเล่นอยู่เพื่อน
ไอ้เหี้ย
มีคนทางขวามือ
ตาย
หมดแล้วไอ้เหี้ย
เอาป่ะเอาป่ะเอาสุดนะ
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะไปดิไปสุดไปสุดสุดสุด
เอา
ไปจุบหลังโอ้
สุดเลยสุดเลยไปเลยสุดเลย โถม
ห่วยเกือบ
ต
โถม
ตาย
าย
เอ้า
เออไปเช้าหน่อยได้ไหมถึง
เรียบร้อย
เข้า
ตายได้ไงอะ
ไอ้หลังเข้าหลังเข้า
ห้องเข้าห้อง เข้าห้องก่อนเข้าห้องก่อนปั๊มยาของเรียบร้อย
หลังเข้าเต็มเลย
อ๋อถ้างั้นหลัง
ปั๊มยาปั๊มยาเรียบร้อยเลย
ตายแล้วนี่
หนูยังทำเอกสารหายไม่ได้เลยนะเปา
เพราะมันไม่เก็บไอ้เขียวๆตรงเนี้ย
เพราะว่าเอกสารเครื่อง พ่อด้วย
ไป
ไปที่ทางสาร
หนึ่งเลย
นี่ไงวางอยู่ในจู
บัญแล้วบอกเขาว่า พ่อได้ส่งอีเมล
อะไรป้าตายแล้วไม่จบหรอ
เหลืออีก
มา
เหลือขามันยังไม่ตายยังไม่ตาย
ยัง
ไม่จะส่ง ไปให้วันเนี้ย
เดี๋ยวครับเฮียจู
เดี๋ยวแม่จะส่งให้พรุ่งนี้ตอนเช้า โอเคไหม
ก็อย่าโดนกูโดนกูกระสุนโดนกู
มึงกับยิงโดนกูไอ้เหี้ยกูเกือบตาย
พอหลังจากเอาเปาออกจากบ้านแม่จะส่งไปให้เลย
ปั๊มยากับเรื่องไงใจเย็น
แล้วหนูก็บอกว่านี่เอกสารจริงๆ
ห้องนี้โล่งครับ
อยู่ตรงไหนวะไอ้เหี้ยอีกสองอันอะ
ที่พวกหนูคุยกันมา
อยู่ข้างล่างเหรอ
ข้างหน้าปะ
บอกเขาว่าให้ออกหนังสือสองฉบับ
โอ้ยตกใจเหี้ยเกือบเข้าหัวไอ้สัตว์
ลงมาข้างล่างกูหน่อยดิ ลงมาข้างล่างกูหน่อยดิ
กูกับปั๊มยาอยู่
ข้างล่างเคลียร์แล้วนะ
เข้าใจ
รีเฟกไว้
อ๋อสวยอยู่ขวาไปดิไปดิ
เกิดจุดนั้นจุดเดียวแหละ
เคลียร์หมดแล้ว
สื่อมัน
ไปดิไปดิมัน
เยอะ
มี ให้เก็บข้างหลังวะอยู่ข้างหลังวะ ไม่ใช่วะอยู่ไหนวะอีกอันหนึ่งอะ
มันอยู่เหมือนใต้ท้องเรือหรือใต้เรือวะ
ไม่รู้
ไม่ใช่ตรงนี้
อันสุดท้ายแล้วเนี่ยอยู่ไหนไม่รู้เนี่ยไอ้เหี้ย
ดาดฟ้าเปล่าดูเคลียร์ดาดฟ้ายัง
อ๋ออยู่ใต้เรือมันน่าจะขึ้นตรงข้างหน้าเรือปะ ตรงที่มึงจอดเรือ
ใช่กูไปเก็บไว้เหรอวะ เก็บของเราเอกไอ้เหี้ยเราอะ
เออมัน เกมหมดแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
มันขาดหนึ่งเว้ยเก็บไม่สุดเหรอ
หมดแล้วไม่ใช่เหรอ มัน สุดคนหรือเปล่าหรือมันกลัวนอนมันหรือเปล่า
เนี่ยไอ้ ครบละ
มันให้เราอะไรเนี่ย
หนี
Delivery ส่งโค้ดไปที่ warehouse อ่ะ
ส่งส่งส่งที่เออส่งที่ warehouse จุ๊บขึ้นฮอเลยเอ้ยมึงขึ้นฮอกันหมดเลยก็ได้นะ ขึ้นฮอกันหมดเลยขึ้นฮอกันหมดเลย
อยู่ไหนอ่ะ ไปดิไปดิไปดิ
พออยู่ไหนดีวะ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนวิ่งตามมา
ข้างบน
เฮ้ยกูลงน้ำป่าจุ๊บ
นำเลย
อันนั้นท้ายไหนทางขึ้นหอวะนี่ปะ
ขึ้นทางขึ้นยังไงวะไอ้เหี้ย
มึงลงมาไงอ่ะแล้วมึงขึ้นไงอ่ะไอ้เหี้ย
กูโดดลงมา
เออมึงทิ้งเรือ มึงทิ้ง <laughs> โอ้โหมึงอย่างชอบเลยว่ะ
ทิ้งเลยเลยขึ้นไงวะ
เป็นไงอะนำดิคนรู้ทางอะ
หาทางขึ้นหาทางขึ้นชั้นสองอ่ะ
แล้วมึงมาไงวะไอ้ที่พวกมึงเนี่ยกูอ๋อจะเบรกกัน
โดด
โดดลงมา
พี่อะไรกูติดประตู
ดีเหี้ย
ไอ้นี่ทางนี้แหละทางนี้แหละ
นี่ไงคน ยิงดิ
ยิงทำเหี้ยเราไปเลย เดี๋ยวมึงได้ยิงกับบนฮอแน่ไอ้สัตว์
มึงเคลียร์ฮอกันด้วยนะเว้ย
เออเดี๋ยวกูยิงให้ไม่ต้องกลัวเพื่อนกูมีหนึ่งแล้วเรื่องฮอยิงฮอ
กักมือหนึ่ง
เหี้ยว่า
เมื่อวานเล่นกับปาร์คมาหลายมืออยู่นะที่กว่าจะแก้ผ่าน
ไปเคลียร์ฮอก่อนดิไอ้เหี้ยนั่นน่ะที่มา
ตาแรกแม่งบอกให้กูกระโดดกูกระโดดเลยกูล่วงไอ้เหี้ย
ขึ้นฮอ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 
มึงขึ้นก่อนเลยปาร์คเดี๋ยว
เฮ้ยกูขึ้นไม่ได้อะ
โอเค
ได้ได้ได้เอกอะ
ขึ้นมาแล้ว
กูกำลังขึ้นอยู่ไอ้เหี้ยเอกบินมาประตูกู
ครบยังครบยังครบยัง
ไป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 
เอ้ยไอ้เหี้ย
สามดาวแล้วเพื่อนสามดาวแล้ว
เออ
กดสูตรกดสูตรกดสูตรกดเลเตอร์กดเลเตอร์
ดูแม่งขับไอ้เหี้ย
กด E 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 เอามันไม่มีให้เรายิงฮอเหรอ
ไม่มี มันได้หนี
บอกไอ้กด F
เอกกดวินโดว์ค้างไว้
อย่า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 
กด F กด F กด F แบบยิงปืนได้
เริ่มใหม่ดิ
อย่าอย่า อย่า
กล่องกูเหลือตัวเดียว
ปั๊มยาก่อนไอ้เหี้ย
ปั๊มแล้ว มันไม่มีคีย์ลัดปั๊มยาเหรอวะ
ไม่มีไม่มี
วินโดว์ค้างวินโดว์ค้าง
ยาวอะไรเนี่ย
เหมือนจะมีนะกูจำไม่ได้หรอ
เฮ้ยคนขับฮอเมายาเปล่าวะไอ้เหี้ย
จะขับชนตึกแล้วไอ้เหี้ย
ดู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 แม่งไอ้เหี้ย
ของพี่ ยากทำไม
ใครขับวะเนี่ยขับเป็นปะเนี่ย
มันแรงเฮีย
เอ้ยเอขับปะจอดดิ
ใช่ปะ
<laughs>
ทิ้งบอมจบ
มันให้จอดไหนวะ
ใต้สะพานปะ
ไม่เห็นจุดสีเหลืองเหรอเพื่อน
มึงไปจอดดิมึงไปจอดดิมึงไปจอดดิยังไงนะ
โอ้ยเฮีย
ใต้สะพานวัด
จอดแล้วเดินไปก็ได้จอดจอดมาเดิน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 แล้วเดินไป
ใต้สะพานวัดอาสาปะ
อ้าว
พวกเสี่ยวเยอะไม่ไปเพื่อน
จอดใต้น้ำชัวร์ปะจอดดี
เออกูพยายามอยู่
เป็นไงไปดิใต้สะพานวัด
กระโดด
ตูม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 
อาสา
โอ้ยโอ้ยเฮีย
เฮ้ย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 
โอ้ควันขึ้นเฮียควันขึ้นโอ้ยอุ้ยเฮีย
ของจริงอันนี้ของจริงของจริง
ตายตายตาย
ตกใจ
โอ้โห
ตาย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 พอดี
นึกว่าจะเฟลไอ้เฮีย
ไอ้ยี่นี่ใส่เสื้อกล้ามแต่ไม่ตายกูงงใช่ไหมยิงโดนกระสุนยิง
นี่คน
Maybe a felony murder.
เหี้ยคนเหล็กมึงเนี่ย
That's perfect.
นี่คนกลางเข้าซีนว่ะกูเข้าซีนว่ะ
โอ้
If you're asked,
กูก็เหนื่อย
under interrogation, I wasn't here.
เอาปืนยิงได้ป่ะสัตว์จบ
It's Trevor who's interrogating, in which case I was very much here.
ไอ้เพื่อนออฟไลน์ละ
เอาเดี๋ยวเข้ามา เสียงมันไม่ขึ้นก็เลย
ไปไม่ได้ว่าเราเว้ยมันให้เราไปหา warehouse ปะใช่ไหมให้กลับที่เดิม
ไอ้เหี้ยมันไม่ออกสักทีอ่ะ
จบแล้วนี่ จบแล้วอันนี้อาทิตย์เท่าไหร่แล้วจุ๊บ
อันที่สอง
อันที่สาม
นี่ไง
เอา
โดนดิเหี้ยกักโดนดิมึงโดนดิโดนดิ
อันที่สามจริงๆอ่ะ
โดนดิ
สวัสดี
กดดีใครเป็นหัวกดดิวะเฮ้ย
จบแล้วพี่ อีกแม่ไป5%ไป
<laughs>
งั้นกูโยนเกมนะ
<laughs>
<laughs> โยนเกมนะ กูไม่น่าคนเปิดหายเพราะกูไม่ได้เสียตังค์นะกูบอกก่อน
อี เหี้ย
พวกกูบิดได้นะ
ไอ้เชี่ยมันรันซีซั่นอีกแล้วทำไมไอ้จุ๊บมันเข้าก่อนวะ
ก็เป็นหัวไง
เออจริงกูเห็นไอ้เหี้ยจุ๊บเข้าก่อนกูก็โหลดอยู่เหมือนกัน
แล้วหัวแม่งคอมกากด้วยเฮีย เฮ้ยมันมีไรเดอร์กับเลเบลอ่ะเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยชุดเดียวกันดิ เอาชุดเดียวกันเอาชุดเดียวกัน
กูเป็นเลเบล
ชุดที่อะไรกันแน่
ไม่เอาไอ้จุ๊บชุดเดียวกันดิ
ไม่ชุดที่อะไรกันล่ะบอกกูสิ
ชุดอะไรดีวะ ป้ากูจะเป็นไอโม่งไอโม่งใส่ไงอ่ะ
ไม่รู้ก็ไอโม่ไง
เล่นออกมาข้างล่างดิ
มาร์คสไตล์
มาร์คซักเกอร์เบิร์กอะ
เออนั่นแหละตามนั้นอะ เฮ้ยชุดนี้เหรอไอ้กั๊ก
กูไม่มีไอโม่งเหรอ
แล้วกูไม่มีชุดแบบนี้ได้ไงวะ
เทปะเทปะ
ไอ้ป้ามันชุดอะไรอ่ะ
เพราะมึงเป็นตัวผู้หญิงอะชุดอะไรวะเลเบล
เลเบล
ไรเดอร์หรือเปล่า
รีเบล
เลเบล
รีเบลเฮียอะไรไม่รู้อะ
รีเบลรีเบล
รีเบลแล้วออฟฟิศอ่ะออฟฟิศเลือกอะไร
เป็นชื่ออะไร
ออฟฟิศ
กูเลือกอะไรเดอะเออ
เปกาเซต เปกาซิตเฮียก็ไม่รู้อะ
เดอะเพกาซิตเพกาซิตเพกาซัสสักอย่างเนี่ย
เอ้ยเอามาร์คเดียวไอ้นี่เลยมาร์คอันนี้เออไอ้จุ๊บมึงใหญ่แต่งแยกดิเลเบลดิอันบนอ่ะ
เฮ้ยแต่แยกอย่างกูหาของมึงอยู่เนี่ยกูเลเบลแล้ว
อันบนเลเบลอันบนเลเบลใช่ปะ
เฮ้ยคือใส่โม่แล้วผู้ชาย
แล้วก็ออฟฟิศอ่ะออฟฟิศเป็นเดอะเพกาซิสอ่ะ
ลายไม่ออกออกแขนไอ้เหี้ย เพกาซัสอ่ะ
ไอ้หัวมึง charcoal หรือ
ดูเดอะเบก
black วะ
ดูเดอะเบกาซิกูไอสัตว์เนี่ยชุดเนี้ย
มันเป็นผู้หญิงไงไอ้จุ๊บอะ
เฮ้ยจุ๊บ เออเนี่ยเลย
ก็เนี่ยเหมาะสุดแล้วเนี่ยหนังเนี่ย
ไปเลยโก
เออกดเถอะกูจะรีบหายรีบไปต่อหนึ่งนะ
มึงกดเถอะเทปปาร์กอะรออย่างนานอะ
อ้าว อ้าวกูนึกว่าเออ
เออเอา
อ้าวอ้าวเอออ้าว
<laughs>
เนี่ยกูยังกับแบบเทอร์มินาเตอร์อ่ะคนเหล็กอ่ะกูอ่ะ
โอ้ใส่แว่นแล้วเบื่อโอ้โคตรเหลือนอ่ะ
ปาร์คผมโคตรงอกอะไอ้เหี้ย
หงอกแม่มึงอ่ะ
มาดิเดี๋ยวกูถอดแว่นมึงออกให้มา
<laughs>
เอาไปด้วยพี่เกียจขับเอง
ได้ไงปาร์คได้ไงปาร์ค
เอากลับมาขอสอน
ดูแม่งดูแม่ง
สอนที่อะไรนั่งได้คนเดียว
เอารถไปดิเอารถไปเฮีย
เอารถคันไหนมึงเอารถไปดิ
โอ้ รถใครมาเนี่ยเสร็จกู
เดี๋ยวตาหน้ากูเอารถไอ้นี่มารถปกติ
มันเรียกรถมาไงอ่ะ
มันเปลี่ยนรถได้ข้างล่างอ่ะอันล่างสุดอ่ะ
เอาเหรอ
แม่งเบอร์ไอสัตว์
กูยิงบนเขาไว้เฮียแต่กู alert งงชิบหาย
มันจะมีตัวที่เดินมาด้วยไง
ไม่มีใครเดินมาเลยเดินคนเดียว
ไอ้มีตัวอยู่หน้ากูหนึ่งตัว มึงยิงตัวข้างหน้ากูได้ป่ะตัวหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยใครอ่ะ
ยิง
ไอ้เหี้ยเพื่อนดีกว่าเทพปากอะยิงมั้งปะ
กูจะยิงตัวที่อยู่ตรงรถอ่ะ
กูยิงไปละไปยิงตรงรถให้หน่อยหน้ากูเนี่ย
ไอ้เหี้ยหัวมันโผล่นิดเดียวเองอ่ะกูยิงไม่ตายอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย
ไป
อะไรอ่ะ
มาเอาตัวข้างในกับกูได้ป่ะไอ้ปั๊บ
เปิดประตูด้วย เอ้า
ไอ้เฮียปลดล็อกให้ดิเฮีย
กลัว
ปลดไม่เป็นปลดไม่ได้ไปมันมีคันนึง มันมีคันนึงข้างซ้ายอ่ะ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มาดิขึ้นมากูคันคนนึงขึ้นมาคนนึงจุ๊บ
นี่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 
อย่าไอ้ปาร์คมึงจะออกเหี้ยอะไรวะ
อ๋อมันมีของนี่หว่า
เพื่อนขึ้นมาดิฝั่งซ้ายดิเร็วคนขับขึ้นมา
ไปเฮียไปเฮีย
เดี๋ยวกูยื้อให้ปาร์ค
กูชนแม่งเลย สวยเว้ย กูชนแม่งเลย
เฮ้ยเหี้ยกักเราไอ้กักเรากูมาไอ้ทาง โหและไกลเลยไอ้เหี้ย
อะไรครับเฮียกาก
แล้วกูชนแม่งเลย
เอาไปเถอะ
สวยครับเฮียี
มาด
ไอ้กักมึงคนขับมึงกด X ค้างได้นะเว้ย X ค้างมันหมอบได้อะ
สวัสดีครับเฮียกาก
สวิตช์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  on
ฮึบฮึบฮึบ
เฮ้ยแล้วกูโยกซ้ายขวา โยกซ้ายขวาหลบแล้วกูหลบไงแล้วกูหลบไงฮึบ ฮึบ ฮึบ นี่ไงแล้วกูหลบไงซ้ายขวาซ้ายขวา
แล้วมึงชนมันมาชนกูไอ้เหี้ย
<laughs> โยกซ้ายขวาไงแล้วกูหลบไงกูหลบไง
ตรง
เอาตัวรอดกันดีๆนะครับเฮีย
นั่นแหละปาร์ค
ฮึบแล้วกูล็อกหลบไง
ยิงให้อยู่
เลือดกูยังไม่ลดเลยเลือดกูยังไม่ลดเลย
สวยครับ สวยครับพี่แว่น
ก็มันยิงกูหมดแล้วกูเคลียร์ข้างหน้าให้มึงเอาเเคลียร์ไปโดนล่ะ
สวยดิก็สวยดิ
แล้วกูล็อกหลบไงซ้ายขวาโยกซ้ายขวาหน่อยโยกซ้ายขวาหน่อย
ไอ้แว่นแว่นมึงอย่าหลบเยอะกูยิงไม่ได้แว่น
โอเคกูหนีแล้วกูหนีแล้ว
แว่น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 
ไอ้กั๊กมึงหลุด ไปเขาแล้วกั๊กกั๊ก
กูดีขึ้นข่าวแล้วไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย ให้ปากนะให้ปากสวยเว้ยปากนำ
แม่ทิ้งด้วยของตัวเองได้ไหม
ตัดเลยเหรอถามมาก่อนดิ
รถมันขับช้าจังวะไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะ ทิ้งไม่ได้เหรอ
ปอนแม่ตัดโปเตโต้แล้วปอน
กูขับแล้วกูกด X ค้างเลยอ่ะกูหมอบอย่างเดียวอ่ะ
เออไปทิ้งเถอะ
โยก สวยเว้ยปักนำเว้ย ปักไปเพื่อนหลังมาเพื่อน
เออมาดิ
ตายห่าหมดอะ คมจัดอะ
ยิงประชาชนทำเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยจุกยิงหมดอ่ะ
พี่เพื่อนก็ยิงประชาชนยิง
ยิงทุกคันไหนอ่ะ
มั่วชิบหาย
กูใส่กรอกก่อนไอ้เหี้ย กรอกกูหมด
โอ้ยแว่น
โอ้โห
รถมันก็ขับมาดีๆตรงๆเลยเนี่ย
ดีตรงเหี้ยอะไรเห็นทางกันบีบไหม อยู่ทางขวาน่ะกูจะออกซ้ายไอ้เหี้ย
ข้างหน้าว่ะปาร์ค
กูช่วยยิงกูช่วยยิงได้
กด X หมอบไป
ยิงให้แม่งตกรถก็พอแล้วมั้งไอ้เหี้ย
ใช่
ออก
ไม่สนนะ
ไปรถ
ไม่ได้ถ้าตกรถเดี๋ยวคันหลังรับกรรม
กูฆ่าไม่งหมดอะ
<laughs>
ไอ้จุ๊บลองกด F ดูเด็ก
เออ
ตกรถของจริงอ่ะ บอกให้เราไปส่ง
ไอ้ที่นี่
เอ้ยเฮีย
เอา
จะมาจอดขวางกูทำเฮียอะไรเนี่ย
ตายแล้ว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 มันตายแล้ว
อุ้ยไอ้เหี้ยมอไซค์ เว้ย
ตามมาในแว่นไหว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ทำไมกูเห็นสัญญาณมันลอยเมื่อกี้
คันไหนวะ
หน้าคันหน้าคันหน้ามอไซค์
ตาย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 หัวสะบัดหัวสะบัด
ข้างหน้าเก่าเลย ข้างหน้าเก่าดิปั๊บ
นั่น ไอ้กั๊กออกซ้ายนะมึงไม่ต้องตามจุดเหลืองมึงออกซ้ายลอดใต้สะพานได้เดี๋ยวมันหาทางไม่เจออีกชัวร์
เฮ้ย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 โอ้
มันหาทางไม่เจอชัวร์มันไปวนชัวร์
<laughs>
มันไปวนชัวร์ เฮียลงไปช่วยแม่ง เฮียอะไรไม่มีรถอะ ไอ้กั๊กออกซ้ายมาได้กั๊ก
ไม่ออกครับ
มันลงมาได้เลย
ออกซ้ายไหนทางตันว่ะออกซ้ายไม่ได้ว่ะ
น่ะตาม step กูบอกแล้วเอามึงเลยไปด้วยนะอันนั้นอะ
ออกซ้ายไง
ออกซ้ายพ่อมึงเดี๋ยวออกนี่เหี้ย กูบอกแล้วตาม step มันไปอ้อม
เราก็ควรเขาตาม GPS อะเป็นไรอะ
<laughs>
อ้อมเลยครับกูงี้ครับ
ไอ้เหี้ยในชีวิตจริงมึงเหิน ลงนั้นได้ปะล่ะ
มันไม่มีเหอะมันลงได้เลย
ลงเลยเหี้ยอะไรมึงขับย้อนสอนอ่ะ
มันลงได้เลยอ๋อย้อนสอนไม่ได้
ไอ้เหี้ยย้อนสอนไม่ได้เลยเว้ย
อ๋อไอ้เหี้ย
ขับตามจราจรเลยดิวะ นี่ไงออกซ้ายเนี่ยเห็นปะเนี่ยเดี๋ยวออกซ้ายเนี่ย
เนี่ยสายเนี่ยเนี่ยมึงต้องไปกลับรถเอ้า อะไรทางนี้
<laughs> ออกซ้ายไง
มันมีพวกเดียวกันได้ปะ
เออ ต้องตามจราจรด้วยไอ้เหี้ย
อยู่แล้วไอ้เหี้ยคนเรามีกฎจราจรในชีวิตประจำวันปะ
โอ้มึงก็ขับดิเหี้ยเอ้ย ชิแว่นแม่งกูอยากจะเคกระโหลกแม่งว่ะไอ้สัตว์
เฮ้ยไอ้กาก
ปล่อยตุดเข้าก่อนเฮ้ยจะตายไอ้เหี้ยเพื่อนเดี๋ยว
เร็วดิ
ตุดเข้าก่อนเดี๋ยวตายเนี่ยเตรียมออกเตรียมออก
เร็วๆเถอะมึงจะได้ไปหายต่อไป
เฮ้ย ไอ้เหี้ยรถขวางกู
เอา
ไอ้เหี้ยออก
มันขึ้นไม่ได้ขึ้นได้ปะมันขึ้นไม่ได้มันสุดแล้วว่ะ
มึงออกดิ เอา
เออได้แล้ว
โว้ย